อาจ๊ะเอ๋ อาจือ ผัวน้องหายนะ ผัวน้องหายนะ <laughs> ผัวน้องหาย อ้ายชัยไปไหน อ้ายชัยไปไหน
อ้ายชัยมีนี่ อ้ายชัยมีนี่
บรรยากาศดี หนาวแล้ว ดอยปุยหนาวแล้ว หนาวนี้กอดใคร หนาวไหมฉันขายผ้าต้วม ก้อยๆ เนี่ยอ้าย ก้าแฮงเตียวก็ปอบ่มีละ อ้ายยังมาหนัก ก็หนักชุดแหมประมาณ 8 กิโลนะ ก้อยอ้าย สู้ๆ นะเจ้า
ข้าวโพดไหมครับ
ข้าวปูดอย ข้าวปูดอย
ข้าวโพดไหมครับ
ข้าวปูดอย ข้าวปูดอย
กินอย่างเดียว ข้าวปูดอย ข้าวปูดอย
ข้าวปูดอยใส่ปากอย่างเดียวเลย
ใส่ปากกินได้เลย
ใส่ปากอย่างเดียว ห้ามเอายัดตูดนะ ห้ามเอายัดตูด
อันละเท่าไหร่ครับ
อันหนึ่ง 1,200
โอ้ แพงไม่แพงมาก
1,200
อันเท่าไหร่
แถมเจ้าของด้วย
อันละ 20 บาท
20 ได้ก่อ
หยัง
20
บ่ได้ ขายอัน 20 บาท
20 ไม่ได้เหรอ
บ่ได้ บ่จิ้ม
20 บาทอ่ะ 20 บาทก็ 20 บาทอ่ะ
20 บาทอะ
เออ 20 บาท 20 โอเค
20 บาท
เย้
20 บาท จะซื้อก็ซื้อ บ่ซื้อก็ไปแก่เตะ
เฮ้ย
รำคาญ
20 บาทอ่ะ
20 บาท ฮ้อน
20 บาทอ่ะ
เป็นเล่นนะ
เอา เอา
20 บาทได้เปล่า
เอา
20 บาท
โอเค 20 โอเคอ่ะ 20 บาทอ่ะ
20 บาทอ่ะ
เออ 20 บาท
เอา 20 อันเลย
เออ
เอากี่อัน
20
20 เอา จะตามมา
เอาใส่ถุงก่อนนี่ ถ้าไม่ถึงไม่เอานะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 มี 14 อันอ่ะ
ไม่เอาครับ
เอา
จะเอา 20 บาท เอา 20 อัน
ก็มี 14 อัน
ไม่เอา ไม่ครบคนไม่เอาครับ
อ๋อ
นี่อยากกินข้าวปุ้นนะ เท่าไหร่นะ
อ่ะ 1,200 อ่ะ
1,200
เออ
ถึงห้างเรียกคนดีก็
1,200 แล้วแถมนะ แถมคนขายด้วย
เอามาให้ใหญ่เนี่ย
อ้าย อาจืบน่ะ เอาไปอาจืบอะ <laughs> เอาไหม
ไม่เอาครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเมียผมจะเด็ด
โอเค แล้วตรงนี้เอาไหม
ไม่ถึง 20 ก็ไม่เอาครับ
โอเค ไปไกลๆ ตีนอะ ไปไกลๆ ตีน
อะไรนะ
ไปไกลๆ ตีนอะ
ใครตีนใคร
ไกลๆ ตีนกูเนี่ย
ศอกนี่
ไปเลย ไกลๆ ตีนอะ ไปไกลๆ ตีน
เอางี้ฮะ ไปซื้อละ อู้ก็บ่ม่วน
เฮ้ย ลางคาง ตั้งแต่เช้ายังบ่ได้ขายสักอันเตื้อ อันก็อู้บ่ฮู้เรื่องน่ะ 20 ก็ 20 บาทก็โอเคละ
ก็มาเชื่อ เนี่ยได้
ลางคาง
สองคนนี้มันเล่นของแท้ละ ไปไกลตี๋นเลยเว้ย
เฮ้ย มาแล้ว เจ้าของร้านมาแล้ว เฮ้ย ไปกระจาย ไปกินกาแฟร้านเฮาเลย ร้านเฮามีกาแฟลำน่ะ ไปกินกับเฮาเลย เฮาบอกว่าเอาเบาๆ เอาเบาๆ อะ อ้ายเอาเฮาแฮงกันไปอะ ขาเฮากกหมกอะ เกี่ยวยกขาเฮาหมก
ไป
ไอ้ ไปไหนกัน
ไปโรงเรียน
จะเอาลูกไปไหน
ไปส่งโรงเรียน
ไปส่งโรงเรียน อ๋อ เด็กๆ ต้องเรียนหนังสือนะ
เออ ใช่
ต้องเรียนหนังสือจะได้เก่งๆ นะ เก่งเหมือนคุณแม่นะ เหมือนคุณพ่อนะ นี่ฝีมือคุณพ่อนะ สามดอกนะ ออกมาเป็นลูกเลย ชื่ออะไร น้องวันใหม่ อ้าย ลูกเรา ไป ขี่คอพ่อไปโรงเรียนเลยนะ มา